สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาติดตามการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ หรือ 4 แรงม้าท่อออก 3 นิ้วนะครับ พิกัดวันนี้เราอยู่ที่บ้าน คลองสี่นะครับเส้นคลองสี่ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอ ค่ายบางจันจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เป็นบ่อของน้าผ่องนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเมื่อวานนะครับหย่อนตอนนี้หย่อนลงไปอยู่ที่ 5 ท่อนนะครับ 20 เมตร ท่อออก 3 นิ้วนะครับสวยๆ ตอนนี้เวลา 4:50 นาทีครับ4 โมงเช้านะครับ5 โมง ออกสวยๆนะครับ เต็มท่อ เป็นตู้ control นะครับ ตู้ control ทำ ของเหล็ก นะครับ กันขโมยไว้เรียบร้อยโครงสร้างเสาปูนเหล็กนะครับ สวยงาม เสหน้า4แปร เสหน้า5แปรหน้า4นะครับ ใช้กับแผงโซลาร์เซลล์620 วัตต์8แผงนะครับ เก็บสายลงท่อ นะครับลงกาวเรียบร้อยนะครับ สวยงาม ใช้กับนาดำนะครับ แปลงนี้10 ไร่นะครับ ใช้ บ่อเดิมใช้ทั้งบ่อตามแล้วก็ใช้ไดปั่นนะครับตอนนี้จะมีไดปั่นเป็น submerse ตัวเก่าเราได้ขึ้น ถอนขึ้นไปแล้วนะครับ เป็นปั๊ม3แรง นะครับ ใช้ไฟจาก ไดปั่นนะครับ ก็สวยๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ 0843858365 นะครับ แดดฟรีน้ำฟรีครับขอบคุณครับ